สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ผัดมะระใส่ไข่นะคะ ร้อนๆอร่อยๆนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ เราก็จะมีเมนูหลายอย่างนะคะ วันนี้เราก็มาผัดค่ะมะระใส่ไข่นะคะ อร่อยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไข่สองใบนะคะ แล้วมะระ มะระหนึ่งหัวเล็กนะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเมนูนะคะ สายบัวค่ะ สายบัวนะคะ สายบัวอ่อนๆนะคะ ต้มสายบัวอ่อนๆแล้วก็กุ้งนะคะ กุ้งน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ค่ะ นี่ก็ ยำนะคะ ยำยำกรอบนะคะ ปลากรอบปลากรอบอร่อยมากนะคะ ปลากรอบหมูกรอบนะคะ ใส่ถั่วอร่อยอร่อยนะคะ ใส่ทุกอย่างเป็นสมุนไพรนะคะ ต่อไปก็เป็นกุ้งนะคะ กุ้งกุ้งกุ้งนะคะ ต้มนะคะ แกงส้มกุ้งนะคะ ข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดอร่อยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ